เค มาเจอในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกันเลยนะครับ ข้าเกลียดคนที่ดูถูกตัวเองมากที่สุด เจ้าลองตบข้าอีกสิ ว้าว ตบครั้งเดียวยังไม่พอ เขาอยากให้ตบอีกเหรอ ได้โปรดอย่าพูดถึงคำถ่อมตนขนาดนั้น เจ้า เจ้าอะไร ไม่มีใครสนใจเจ้าดังนั้นเจ้าต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้น สนใจตัวเองอะไร ผมแดงหรือยาพิษ ไม่แปลกใจที่พ่อแม่ของเขาไม่รักเขา ชิชิ องค์ชายผมสีแดง องค์ชายหกมีผมสีแดงเป็นคนประหลาดนัก เขาขาดความรักและความเอาใจซึ่งที่ผ่านมามันได้หล่อหลอมบุคลิกภาพของเขาจนทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ อย่าเป็นแบบนี้นะ อย่าดูถูกตัวเอง ผมของเจ้าสวยมาก คนอื่นไม่ได้มีผมแบบเจ้าอาจจะอิจฉาก็ได้ เจ้าจะทำอะไรนะ หัวหลุดได้ เลือดออกได้ แต่ผมห้ามยุ่งนะ ข้าหวีผมให้เจ้านะ เจ้าจะได้รู้ว่าผมของเจ้ามันสวยแค่ไหน นางไม่กลัวตายจริงๆเหรอ มีเสียงรถขออภัยนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่ บอกไปแล้วเคยบอกไปแล้วนะ เสร็จแล้ว ว้าว มันเจ๋งมาก หล่อมาก เจ้าน้ำลายไหลแล้ว โทษที โทษที ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แท้เจ้าก็ยิ้มเป็นนี่ ไป ไป ออกไป ข้าไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจใดๆ ใบหน้าเปลี่ยนไปทันทีจริงๆ กับคนอื่นก็ยังเป็นพี่น้องกันจริงๆ ฮัดชี่ เริ่มหนาวแล้วเหรอ โอเค จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนำไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันเลย โอเค โอเค มาเจอในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันเลยนะครับ วันต่อมา ไปวาง ไปวาง เจ้ามาทำอะไรอีก ล่วง ฮ่าฮ่า เริ่มหนาวแล้ว ข้าเอาผ้าห่มมาให้เจ้า ที่แท้ความรู้สึกที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แม้ว่าของพวกนี้จะดูผู้หญิงไปหน่อย <laughs> จะดูเป็นผู้หญิงไปหน่อยก็เถอะ แต่อย่าได้รังเกียจมันเลยนะ ในวังมีคนมากมาย ถ้าอยากขโมยเยอะก็ค่อนข้างยากหน่อย ต้องค่อยๆเอามาทีละครั้ง ของพวกนี้เจ้าขโมยมาเหรอ ใช่ ข้าไม่มีอำนาจหรือฐานะในวังนี้ แม้แต่ข้าจะมีเงินแต่ก็ไม่มีที่ให้ซื้อได้ หากไม่ขโมยจะทำยังไง ขโมยสิ่งของในวังจะถูกตัดสินประหารชีวิต เราสองคนไม่ได้รู้จักกันดี เจ้าไม่จำเป็นต้อง ใครบอกว่าเราไม่รู้จักกัน เราได้เจอกันมาหลายครั้งแล้วนะ ข้าชื่อจูอู่ชิน จากนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนกันนะ ข้าจำเป็นต้องต้องมีเพื่อน <laughs> ข้าไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน เจ้าเอาของพวกนี้ไป เอ๊ะ อย่าผลักข้าสิ เมื่ออากาศหนาวเย็นของพวกนี้จำเป็นต้องใช้นะ ทำไมเจ้าถึงได้สนใจข้ามากเช่นนี้ มันเป็นโชคชะตาของเราไง เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะฆ่าเจ้าเหรอ เจ้าเคยถามคำถามนี้มาก่อน ข้าไม่ใช่ไม่กลัวความตาย แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าจะไม่ฆ่าข้า มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เคยมีใครสนใจความรู้สึกของข้ามาตั้งแต่เด็ก เราเคยเจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง ทำไมนางถึงดีกับข้าจัง เคเราควรมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องมีเหตุผลเยอะแยะมากมาย ลองคิดดูสิ ผู้คนที่ถูกฝังอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะมีความสุขอีกต่อไป แต่เจ้ามีชีวิตอยู่ เจ้ายังมีโอกาส โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกันเลยนะ โอเค ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกันเลยนะครับ วันที่สาม แคกแคกแคก เจ้าทำอะไรเนี่ย เจ้าตื่นแล้วเหรอ นี่คือ ข้าอยากทำอาหารอร่อยๆให้เจ้า เลยขโมยของพวกนี้มานะ ขโมยอีกแล้ว เจ้าต้อง เจ้าต้องการทำอะไร สุกี้หม้อไฟ สุกี้หม้อไฟ ฟังดูน่าทึ่งมาก ตอนเที่ยง ดังนั้นแค่ต้มอาหารดิบทั้งหมดในน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ สุกี้ก็เป็นแบบนี้ไง ที่สำคัญคือเครื่องปรุงรส ข้าทำเป็นพิเศษเลยนะ รับประกันว่าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง อร่อย อร่อยมากๆ กินเยอะๆนะ เจ้าผอมเกินไป ต้องเสริมโภชนาการ พอพอแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง ฝีมือของข้าใช้ได้อยู่ไหม ไม่ ไม่อร่อย กินเหมือนหมาป่าและเสืออย่างเร่งรีบ ถึงจะไม่อร่อย ก็ยังกินเยอะ โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากันเลย โอเค มาเจอกันในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากันเลยนะครับ วันที่สี่ ครั้งนี้ เฮ้อ เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เจ้าขโมยของมาจากห้องขององค์รัชทายาทมาเหรอ แค่นี้เอง ยังเหลืออีกหลายอย่างยังไม่ได้ขโมยมา เจ้านี่ไม่กลัวตายเลยจริงๆ มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะถูกจับได้เหรียญชิ เหรียญเย่ อ่า มันเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะทุกคน แต่ผมก็อ่านตามไปเลยนะ เหรียญเย่ก็ไม่ฆ่าฉันหรอกนะ ฮัดชี่ องค์ องค์ชายท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ข้าไม่เป็นไร แค่เป็นหวัดนิดหน่อย ใช่แล้ว ช่วงนี้จูอูชินทำอะไรอยู่ นี่ ข้าไม่ต้องการมัน นำกลับไปคืนให้หมด ข้าขโมยมาทั้งหมดนี่เพื่อเจ้า อย่าใจดีกับข้ามากเกินไป ได้ แต่ยังอีกไกลนะ เหลืออีกหลายอย่างยังไม่ได้เอามา นี่ยังจะจดรายการออกมาด้วย รอแป๊บนะ ข้าจะเอาที่เหลือมาให้ เอ๊ะ รอข้าด้วยนะ เธอนี่โง่จริงๆ ผ้าปูที่นอนและมุ้งก็มีอยู่แล้ว มันครบทุกอย่างแล้วสิ ทำไมประตูถึงเปิดอยู่ เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปให้หมด เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปให้หมด นักโทษไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆเช่นนี้ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ไปต่อในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กันเลย โอเค ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กันเลยนะครับ พวกเจ้ากล้ามากนักนะ ทั้งหมดนี่ข้าเป็นคนเอามา วางลงเดี๋ยวนี้ แม่นางจู่พะยะค่ะ ข้ารู้ว่าท่านเป็นแขกขององค์รัชทายาท แต่ท่านก็ควรปฏิบัติตามกฎของตำหนักบูรพาเช่นกัน ของเหล่านี้มันมาจากห้องเก็บของและไม่ได้รับมอบหมายให้กับองค์ชายหก หากท่านนำมันมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถือว่าเป็นการขโมยมันมา ท่านรู้หรือไม่ว่าการขโมยของในพระราชวังต้องโทษประหารชีวิต เป็นข้าบังคับให้นางขโมย อย่าโหดร้ายกับนาง อยากทำอะไรก็ทำกับข้า ไปวาง โอ้ยา ท่านองค์ชายหกต้องการวีร <coughs> ต้องการเป็นวีรบุรุษเพื่อปกป้องสาวงามนี่ ท่านสมควรได้รับมันแล้ว ช่างเจ๋งจริงๆเลย เจ้าเป็นทาสแต่กล้ารังแกองค์ชายได้ยังไง ช่างเปิดหูเปิดตาจริงๆ เจ้า เจ้าต้องการอะไรล่ะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งมากเป็นเพราะได้รับการสนับสนุนขององค์รัชทายาท ระวังข้าจะฟ้องเจ้าว่าเจ้ามีชู้กับองค์ชายหก มาดูกันว่าองค์รัชทายาทจะปกป้องเจ้าอีกหรือไม่ มือมือข้า แม่นางจู่โปรดไว้ชีวิตข้า แม่นางจู่โปรดไว้ชีวิตข้า ไม่คิดเลยว่าปกติเธอมักจะแสดงสีหน้าด้วยรอยยิ้มสดใสเช่นเธอยังมีด้านที่โหดร้ายเช่นนี้ หากออกจากบ้านหลังนี้ไปยังมีใครกล้าพูดเรื่องไร้สาระอีก ข้าจะตัดมือมันทิ้ง ทาสไม่กล้า ทาสไม่กล้าพะยะค่ะ ทาสไม่กล้า ไปให้พ้นซะ พะยะค่ะ อูชิน โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ไปเจอกันในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กันเลยนะ